ดีครับวันนี้มาดูเกมที่โดนแบนที่ประเทศไทยนะครับแต่ผมจะพาไปดู เอาให้มันสู้กันสัก แมตช์ต่อแมตช์เลยแล้วกันนะ โอเคเอาใครดีพระเยซู กับ พระพุทธเจ้าโอเครอเลยล่ะ มาพร้อมบวกกันแล้ว ด่านไหนก็ได้โยมว่าง เห็นชัดไปเนี่ย ว่าหาทัวร์ลงกันได้ นี่พระพุทธเจ้ากับ พระเยซูสู้กัน
งานยังไม่เลิกก็ตื่นแล้วหรือ
ศึกประชันเทพอะ
เองนั่นแหละ
ไอแคมมาแล้วพระเยซู อ๋อแล้วไง
นิโก้เขาสิ
เอาแล้วครับ สกอดไปหนึ่งทีมาดิเข้ามาดิว่า โยว่าไงโยมอาตมา ว่าใครชนะวะเนี่ย
ได้
ต่อย คนละทีสองที เกมที่โดนแบนนะเกมนี้มันโดนแบนที่ประเทศไทยนะ แต่ต่างชาติไม่ได้โดนแบนนะมาดูว่า นี่มึงเจอฝ่ามืออรหันต์ไปเป็นไงนี่มาแล้วนี่พระพุทธเจ้าบิน พระเยซูกอดพระพุทธเจ้าไปหนึ่งที ฝ่ามืออรหันต์ เลยฝ่ามืออรหันต์หมุนไปหนึ่งที พลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่านี่มึงเจอฝ่ามืออรหันต์จอ โอ้โหตายเลยพระเยซูคริสต์ เจอนี่พระพุทธเจ้าโดนฝ่ามืออรหันต์ไปหนึ่งที นี่ไม่พูดเยอะสาธุโยม เรียบร้อย
ทำไมบอกนี้ทำไม ต้องมาทำตาโตตาพอง
เราไปดูตัวอื่นบ้าง
ไหนชี้ดิใครทำตื่น
อ๋อนี่
ไป ยัง โยมีโก
ไปดูตัวอื่นบ้างนะ
ก็เห็น
ปึ๊บปึ๊บ เราไปดูตัวอื่นบ้างเอาใครดี เอา โมเสสนี่โมเสสดีกว่านี่โมเสส ครับ โมเสสนี่คือของคนนั่นนะเดี๋ยวมึง โมเสสหรือโมเสสมึงต้องเจอกับซานตาคลอส นี่โมเสสต้องเจอซานตาคลอส โมเสสแหวกน้ำทะเลฮะ แต่เดี๋ยวได้เจอกับซานตาคลอส
หัวโตก็น่าหัวโตก็น่า
โมเสสกับซานตาคลอส เราโหลดก่อนแป๊บหนึ่ง โมเสสนี่คือเทพของ ศาสนายิวนะซานตาคลอสก็คือของคริสต์นะ ดูซานตาคลอสกับโมเสสใครจะชนะ
มันขึ้นกว่าเดิมไง
เกมที่เขาแบนนะแต่ว่าลองเอามาเล่นลองเอามาให้ดูว่า เฮ้ยมันเล่นได้นะ แต่แค่มันแบนแค่ในประเทศไทยเข้ามาวันแรกก็โดนเลยนะ
ไม่ต้องเลยเห็นโบแล้ว
แบนที่ไทยแลนด์
ไปย่างหมูก่อนหมูไหม เราเก่งแค่นี้
ยังไม่ได้ จริงๆแล้วเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรแค่เกม fighting สู้กันเฉยๆ
ไม่ใช่ ได้ไงมา
นี่มันเจอคัมภีร์ของว่านี่คัมภีร์ของโมเสส ซานตาคลอสบอกวันนี้มาแจกของขวัญ Final Wow พอเลยเราโอ้โหนี่เจอคัมภีร์ไบเบิล นี่คัมภีร์ไบเบิลนี่คัมภีร์ไบเบิลหมุนคัมภีร์นี่ เจอหมุนคัมภีร์เป็นไงนี่ซานตาคลอสบอกมานี่เลยหมุนคัมภีร์ต่อยไปทีหมุนคัมภีร์หมุนคัมภีร์ม้วนบีม้วนม้วนม้วนคัมภีร์ ม้วนคัมภีร์ม้วนคัมภีร์ม้วนคัมภีร์อัปเปอร์คัตม้วนคัมภีร์ ม้วนคัมภีร์ ม้วนคัมภีร์ โอ้ม้วนคัมภีร์ โอ้คัมภีร์มา บอกมานี่เดี๋ยวข้าไม่ตายให้ดูเอา ไม่ได้ใส่ข้าไม่ตายอะ เอาของขวัญมาแจกโมเสสโมเสสบอกไม่เอานี่เอาคัมภีร์ไบเบิลไปเป็นไงล่ะคัมภีร์แขวนหลังเปล่านี่คือคัมภีร์ของพระพุทธเจ้า